เราก็ไปกันเลยนะ ไปต่อ เสียใจเพียงกระดานของนั้น โอเค เราก็เดินไปเลยนะ ทุกคนเคยแบบล้มกลางกำแพงไหม อย่างเช่นแบบ สมมตินะ ทุกคนเล่น 4v4 อยู่ใช่ไหมครับ ตอนที่ทุกคนเนี่ยจะข้ามแล้วมีศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยอยู่ข้างหลังเรา พอเราจะข้ามเนี่ย แล้วก็จะล้มประมาณตรงนี้ แล้วก็จะขยับไม่ได้เลยครับ ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ ขยับไม่ได้และโดนศัตรูยิงคือตายครับ นั่นคือบั๊กที่ผมงงมากที่สุดครับ แต่ไม่เคยโดนชุบนะครับ เป็นบ่อยครับ แต่ผมไม่เคยโดนชุบครับ ถ้าชุบคือแบบผมคิดสภาพไม่ออกเลยครับ ถ้าชุบผมว่าน่าจะตกโลกนะครับ เพราะว่ามันดันกันครับ อย่างเช่น สมมตินะ ผมจะข้ามตรงนี้ แล้วเพื่อนก็มาชุบ ผมเนี่ยหัวก็จะไปติดข้างบนนะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ <laughs> โอเค เราก็เดินไปต่อนะ โอเค มีระเบิดนะ สองอันซะด้วยนะ ผมว่าผมควรแคมป์ตรงนี้ดีไหมฮะ หรือเปล่า หรือว่ามันเรียกแคมป์หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ จะมีคนไหมเอ่ย เพื่อวิธีการแกล้งตัวเองนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ ใครมา ใครยิงมั่วเนี่ย ถามหน่อย เอ๊ะ โอเค เห็นละ หลบก่อน เรือรถเอ้ย มีทั้งคน มีทั้งบอทเลยครับ เอาแล้วครับ มีทั้งบน มีทั้งคนและมีทั้งบอทนะ โอเคครับ บอกคนครับ คน คนแน่นอนครับ อย่างนั้นหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยว เกราะแรงเกิน โอเค คนข้างบนเขาคิวให้ครับ เดี๋ยวผมขอหยิบกระป๋องยา ไม่มีที่ใส่ นัดหัวนะครับ 7 ดาเมจ 72 ผมมีระเบิดอย่างนี้ ผมขอ โอ้ย จะโห โห กลับไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวเก็บระเบิดดีๆ ไว้ก่อนนะ เก็บระเบิดอย่างนี้ก่อน โยน อ้าวเฮ้ย ออกไปทางไหนฮะ เฮ้ย แถมยิงถูกซะด้วยฮะ มีสองคนผมกับเขา เลือดหายตั้งห้า ว้าว ยังไงคนนั้นเขาไปข้างนอกวงเขาก็ไม่รอด เอ้อ ไปแล้ว ไม่มีไอวอลครับ ไม่มีไอวอล หนีกัน โอ้โห เหมือนปืนเขาจะแรงด้วยนะฮะ แต่มันยิงไม่ค่อยตรงครับ โอ้โห สรุปต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นใช่ไหมคะเนี่ย ตรงนี้เป็นเขตปลอดภัยโปรดทราบครับ แต่มันจะใช้ปืนนี้ เป็นปืนนะ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วครับ คนที่อยู่ตรงนู้น แก้มันยากก่อน เอาแล้วครับ เหลือสองคนครับ ต้องทำให้เป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ วิธีผมแล้วอะ เฮ้ย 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 วงมัน เฮ้ย วง เฮ้ย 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 งูเอาแล้ว เออ ตายเพราะวง <laughs> โอ้โห ซิลเวอร์ 3 ก็มาถึงฮะ โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะผม สวัสดีครับ